คิดว่าสามคนเนี้ย เคยมีใครขโมยตังค์พ่อแม่ไหมทำไมถึงตอบสีเขียวอ่ะ
ทำไมสีแดงใช่ไหม
ก็เป็นคนโต
นี่ก็เหมือนผมเฉลยไปอีกเรื่องเลย
แล้วเขาก็เสีย
ช็อคเกอร์บอย
สวัสดีครับ
ดีครับผมดีครับ
เริ่มแล้วสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ครับ ลายสวย นี่คือเสียระบบสามพี่น้องครับผม แนะนำตัวหนะครับผม
ครับผมชื่อวินครับ
เลยค่ะชื่อตินค่ะ
สวัสดีค่ะนิกกี้ค่ะ
ครับผมยี่สิบสามนะครับ
ยี่สิบค่ะ
จะสิบห้าค่ะ
อ๋อยังไม่สิบห้าด้วยเหรอ
จะสิบห้าค่ะ
เป็นลูกครึ่งไหมฮะ
ใช่ครับพ่อเป็นอินเดียครับแต่พ่อก็เกิดในไทยเหมือนกัน
ผมชอบกินอาหารอินเดียมากเลย
อร่อยไหมพี่
อร่อย มาซาล่า
เอ๊ะมาซาล่า
มาซาร่ากินเบื่อแล้วค่ะ
จริงๆมันไม่ค่อยอร่อย
อร่อยมึงอ่ะเทสมึงไม่ได้ไง
บูลลี่อะค่ะ
ไม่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 
กินเหล้าขาวได้ป่ะ
ใช่
โหน่าชอบด้วยว่ะ
ได้พี่มีมะขามเปียกมาเนี่ย
งานเราคนเล็กอ่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำมะเขือเทศให้
โอ้
กติกาก็คือว่าต้องตอบให้เหมือนกันนะฮะถึงจะระบบดีตอบผิดไปแต่คนเดียวคือเสียระบบเสียครบห้าครั้งเมื่อไหร่ต้องโดนซ่อม
ครับ
พร้อมใช่ไหม
พร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพ่อแม่ add เพื่อนมาเนี่ย add เพื่อนในเฟซอะไรเงี้ย จะรับหรือไม่รับครับ รับสีเขียวไม่รับสีแดงครับผม ยกครับ โอ้โหเป็นลูกที่ดีครับไม่รับ add ด้วยกันครับ ระบบดีครับผมระบบแน่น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 
เพราะอะไรอะฮะ
เรื่องส่วนตัวพี่
เออเรื่องส่วนตัว
เดี๋ยวแม่ช็อกค่ะ
ให้เหตุผลเดียวกับกูนะเว้ยเรื่องส่วนตัวสูงจริงเออจริงๆก็รักพ่อแม่นั่นแหละ
ใช่ไหม คนละอย่างคนละอย่าง
ก็รักแหละแต่ไว้ก่อน
ข้อที่สองครับการหยิบเศษตังของพี่น้องนะฮะหยิบไปใช้เนี่ยครับถือเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าถือเป็นเรื่องปกติสีเขียวไม่ปกติสีแดงครับ ระบบแน่นจริงๆหยิบกันโอ้โห ปกติเหรอ
ใช่พี่เรื่องธรรมดาเลยคือถ้าเหรียญในบ้านหายไม่ต้องสงสัยเลยพี่คนกลางอย่างเดียว
คนกลางเดียว
คนกลาง
ถ้าน้องคนสุดท้องนะฮะมีแฟน จะต้องบอกพี่หรือไม่บอกครับ
อ่า
บอกสีเขียวไม่บอกสีแดงครับ เสียระบบครับผม
พอแรก
ไปเรื่องฮะไปแล้วหนึ่งครับ
กูอยากให้เขาเสียระบบเยอะ
อย่าบอกกันนะครับว่าตอบอะไร เขาว่ากันว่าน้องสุดท้องเนี่ย เอาแต่ใจครับผม
อืม
จริงสีเขียวไม่จริงสีแดงครับ
จริงสีเขียวไม่จริงสีแดงครับ
รู้ตัวนี่เราระบบแน่นครับผมโอ้โห จริงเหรอ
จริงรออะไรเนี่ย
ที่บ้านมันจะมีคำหนึ่งพี่เรียกว่าเทพเจ้าดาวนามิก
เฮ้ย
แบบเป็นเทพเจ้าอะต้องคอยแบบรับใช้บูชา
โอ้ยากละยากนะถ้าเราทะเลาะกันเนี่ยสามคนเนี่ยเราจะนั่งเคลียร์ปัญหากันหรือว่าปล่อยซึมครับผมถ้าเคลียร์สีเขียวครับถ้าปล่อยซึมสีแดงครับ สายปล่อยซึมครับผม
ระบบอย่างแน่นเลย
เฮ้ย ที่ระบบอย่างแน่นเลยว่ะ
ทำไมเขาถึงตอบกันเป๊ะจังวะ
รอดแล้วว่ะเออ
ข้อนี้กูก็ต้องมีเสียระบบอะ
หนูว่าเคยทะเลาะกับพี่ไม่คุยกันเป็นเดือนๆเลยอ่ะ
ใช่ผม
โอ้
ผมอารมณ์ร้อนนะพี่ยิ่งคุยเดี๋ยวมันลามปามไปใหญ่เลยปล่อยให้แบบค่อยๆจางไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดีเอง
อืม ดีด้วยกันหนูซื้อของขวัญวันเกิดเป็นลูกอม
นั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> ดีเลย
ผมชอบผมชอบกินไอ้นี่ไอ้ลูกอม แต่เนี่ย
เอ้ย
<laughs> พกติดตัว
เฮ้ยเหมยนุเหมยนุ
แล้วน้องน้องคนเล็กทำไมถึงไม่คุยเหรอไม่กล้า
เออน้องคนเล็กอ่ะ
ก็
เหรอ
ยิ่งพูดมันก็ยิ่งหงุดหงิดอ่ะก็ปล่อยปล่อยไปแล้วก็ไปคุยแบบกวนตีนใส่แทนอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยไม่วะอย่างเงี้ยมันก็มันก็หาย
อ๋อ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ลืมอย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว ใช่มันก็ลืม
แต่ก็ลืม
ส่วนใหญ่จะทะเลาะกับใครเรา
พี่สาว
ทะเลาะบ่อยแบบงงแงงงงแงงกันสองคน
อ๋อ
พอสักแป๊บนึงก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิม
ถ้าต้องสารภาพอะไรสักอย่างหนึ่ง จะเลือกสารภาพกับพ่อแม่ก่อนหรือว่าพี่น้องกัน ถ้า
แป๊บหนึ่งกับข้าว
กับข้าว
ถ้าสารภาพกับพ่อแม่ก่อนสีเขียว ถ้าสารภาพกับพี่น้องก่อนสีแดงครับ เอาพี่น้องครับผมไม่คุยกับพ่อแม่เลยครับ
เพราะอะไรอ่ะ
คุยง่ายมาค่ะแบบก็เข้าใจกันรุ่นรุ่นเดียวกันสองสาม
ส่วนใหญ่ผมจะทำอะไรก็แอบวางแผนก่อนสามคนแล้วค่อยทำเลย
อ๋อ
แสแสดงว่าซีกันมาก
ซีกันว่า
มากมาก
ค่อนข้างมากเลย
จบแล้ว
หูถ้างั้นข้อนี้ข้อนี้ง่ายเลยเนี่ยทั้งสามพี่น้องเนี่ยมีความลับต่อกันนะ
<laughs>
ถ้ามีสีเขียวไม่มีสีแดง
อาจจะไม่ง่ายก็ได้มั้ง
โดยเฉพาะน้องสุดท้อง จริงด้วยระบบแน่นครับผม
ผิดอยู่ข้อเดียวเอง
ผิดข้อเดียวเองว่ะอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเราเล่นกันผิดยับเลยสัตว์
ก็ไม่ได้ทุบอะไรแต่ส่วนใหญ่หนูว่ากับน้องเราจะพูดกันบ่อยเวลามีอะไรก็เป็นผู้หญิงไงก็พูดพูดกัน
มาข้อที่แปดนะฮะถ้าใครสักคนเอาแฟนมาค้างที่บ้าน จะโอเคไหมโอเคสีเขียวไม่โอเคสีแดง
อ่า
เสียระบบครับผม
ข้อนี้เสีย
เฉลยก่อนไหม
เฉลยก่อนก็ได้
อยากเฉลยอยากเฉลยอ่ะ
มีเสียระบบข้อที่สาม
ถ้าน้องคนสุดท้องมีแฟน
อ่า
จะต้องบอกพี่หรือไม่ต้องบอก
คิดว่าใครเสียระบบ
พี่ชาย
ผมเอง
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ใช่
เออ
เพราะว่ามันไม่บอกผมอยู่แล้วผมก็เลยคิดว่าไม่ต้องบอก
ทำไมทำไมทำไม
เออ
ทำไม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทำไมทีกับน้องแบบ
มันแอบน้อยใจนะ
ไม่ก็คือมันเคยมีประสบการณ์มาแล้วไงมันก็น่าจะจำจากพี่กันมาก็คงไม่น่าบอกผมก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องบอกนะ
แบบไหนทีกับน้องนะ
ข้อสุดท้าย
แค่พี่สองข้อเองเหรอ
เออพี่สองข้อเอง
ถ้าใครสักคนเอาแฟนมาค้างที่บ้านจะโอเคไหมมีคนโอเคคนเดียวอ่ะให้เดาก่อนใครโอเค
อืม
คนเล็ก
ใช่ครับ โอ้ยอย่างแม่นเลยว่ะเพราะอะไรฮะ
เพราะผมแอบเห็นครับ
ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะคนเล็กแต่ถ้าผมที่ผมไม่โอเคก็คือคนเล็กมันยังเด็กอยู่ไงพี่คิดว่าเออ
น้องอ่ะ
อันนี้ก็ไปคุยกับพ่อแม่เองนะผมอันนี้เกินผมอะ
โอ้สุดยอดมากๆแปดข้อทำไปได้หกข้อเก่งมากครับ
เราไม่ต้องซ่อมด้วย
ไม่ต้องซ่อม วิเตรียมมาง่ายไปอ่ะข้อนี้อ่ะพิเศษแถมเล่นๆแล้วกันฮะ
อะไร อันนี้
ในนี้มีคนเจ้าชู้คิดว่ามีสีเขียวไม่มีสีแดง เสียระบบครับ
คิดว่าใครเจ้าชู้อ่ะ
อ่ะ
คนโต
คนโตค่ะ
อ้าวแต่คนโตมีแฟนมาเนี่ย
นี่เห็นไหมเนี่ย
นุยน่าเสียแล้วอุ้ย
อ๋อ เราก็เลยต้องแดงเหรอเพราะพาเขามา เวลารับรุ่นเนี่ยนะมันก็ต้องมีของให้อะเนาะ
อืมใช่
ใช่ป่ะ
ถูกต้องเลย
ของอยู่ไหน
อ่า
ผมไม่รู้ใส่ไซส์อะไรกันบ้างนะ
หนูน่าจะใส่เป็น oversize อยู่
ต้มยำหรือไข่น้ำครับ
อ่า
ต้มยำสีเขียวไข่น้ำสีแดงครับ
น้องคนเล็กทำหน้างงเหมือนไม่รู้จักไข่น้ำเลยวะ
รู้จักแล้วนะ
โอเคโอเค
อืมกูเสียระบบกันเละแล้ว
ไอ้เหี้ยข้อง่ายๆกูยังเสียเลย ทำไมเขาไม่เสียเลยวะ
ให้เลือกระหว่างทิลลี่เบิร์ดกับเบิร์ดธงชัยครับผม ทิลลี่เบิร์ดสีเขียวเบิร์ดธงชัยสีแดงครับ
เบิร์ดเหมือนกัน ทิวลี่เบิร์ดธงชัย
เฮ้ย เบิร์ดธงชัยหมดเลยว่ะ
เหี้ยนี่พวกเดียวกูสัตว์
พ่อไม่รู้จัก
ไม่ใช่พอพอไม่
กูไม่รู้จัก
พ่อไม่รู้จัก
รู้จักที่
ทิลลี่
ชื่อ
เบิร์ด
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 ไข่วัดทิลลี่เบิร์ด คิดว่าสามคนเนี้ยเคยมีใครขโมยตังค์พ่อแม่ไหมถ้ามีก็สีเขียวไม่มีก็สีแดง
อุ้ยเสียระบบว่ะ
เอา
เฮ้ย
เราเราเคยขโมยเหรอ
ทำไม
ทำไมถึงตอบสีเขียวอ่ะ
ทำไมสีแดงใช่ไหม
ก็เป็นคนโต
เราเราเอง
ก็วันวันนี้ผมเพิ่งก็หยิบมาเหมือนกัน ก็ตังบนโต๊ะไง
แต่วันที่ฝากไปทำฟันอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่มีครั้งหนึ่งถ้า
ตอนนั้นอะคือเขาจะเก็บเดือนละพัน
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยตอนนั้นอะดันหมอดันไม่เก็บแล้วเพราะว่าครบแล้ว
อันอันนี้ อันนี้ก็เหมือนผมเฉลยไปอีกเรื่องเลย
แล้วเขาก็เก็บ
อ๋อก็คือว่าหมอไม่เก็บตังค์แล้วแต่ว่า
เออ เขาเอาเก็บไปเลยเงียบเงียบกิ๊บ
อันนี้แม่รู้ยัง
ยัง
ยังครับ
อ๋อเรียบร้อยเนี่ย
<laughs> หรืออะไรอะ
สำหรับวันนี้แก๊งอโรลาระบบแน่นครับผม
เออ
มากเก่งมากเก่งมากครับ ฝากปิดให้หน่อยเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ สามคน
เอาเอาเลยนั่งตรงกลาง
อะไร
แจกมาถ่ายโอเคป่ะ
อ๋อเตรียมอีก
แต่ว่าอะไร
<laughs>
เดี๋ยวสวัสดีก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอจบไปเท่านี้ขอฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ช่องช็อกโกบายด้วยครับ
โอ้
ดีกับกูอีก
โห
ดีกว่าไอเคเยอะเลย
ทำมาสามร้อยกว่าวัน
ดีกับกูเยอะเลยกู
มาเข้าแกงมาเข้าแกง
ไอเคกูว่ามึงไปว่ะเพื่อนไปก่อน